สาธุ สาธุเด้อ มาสักการะเจ้าพ่อวังทะลุเพื่อขอพรให้แม่ๆ นะคะ เฒ่ากลงทะลุ เนาะเฒ่าตลาดเอ้ย นี่อยู่ รับเครื่องเซ่นสังเวยกวนเจ้านี่ ขอคารวะหมองเด้อนี่ ขอคารวะนี่โสดหมอง อันบุญจ่าบุญงอยเนาะ ธุรกิจที่ทำ ธุรกิจที่ว่าของแม่ๆ กูนะ ที่จุเมตตาช่องพลายลีซอแม่ลำไย อันเนาเจริญ อันเนาร่ำเนารวย ธุรกิจที่เนาว่าก็อันเนาเจริญเติบโต อันเนางอกเงย อันประมุดเนาแยงมุดเนาเนาะ ลุงกอบกับป้ากรก็อันลุงกอบก็เนาบืนตำแหน่งหน้าที่ที่ดี สอบก็เนาบืนจุเมตตาให้ ก็เนาบืนจุโจยชาวอาเจียงกูนะ นุเฒ่ากงทะลุเอ้ย ในบารมีมองปัวบนนา นุเฒ่าตลาด นุเฒ่าปุงเป้านี่ กวนเจ้าจุเซ่นสังเวยมองนี่ จุเทือขอพรนังมอง ขอความเมตตานังมอง อ้านมอง หนุนนำชีวิตแม่ๆ กูนะ อย่าเปลี่ยนบายที่แม่อยู่แม่เพ็ญ แล้วก็แม่แป๋งแม่อ่อน แล้วก็แม่ที่เนาแม่ลำปางแม่ลำพูนบนนาก็ดี ที่เนาเมตตาช่องให้เนาะ พี่เกรดพี่มัวก็อันหนุนนำชีวิตเนา อันหนุนนำดวงชะตาเนา อันเนาเจริญเจริญเด้อ อันเนาค้าขายร่ำรวย แม่ยุ้ยก็อันธุรกิจเนาขจรระบือลือสา อันกล้วยเนาจุโตเนาอุดหนุนเนา ปอเนาบืนประจอยอาเจียงอาแซกกูนะเนาะ อันบืนจ่าบืนงอยนุเฒ่าเอ้ยนี่ กวนเจ้าจุบนหมองเด้อนี่ จุบนหมอง จุขอความเมตตาขอพรนังมอง อันมองหนุนนำเนาะ อันลุงกอบเนาบืนตำแหน่งนะคะ ออนแม่ยุ้ยก็เนาค้าเนาขาย อันธุรกิจเดือเนาก็เจริญรุ่งเรืองนะคะ กูนะ อย่าไปที่แม่เพ็ญแม่แป้งแม่อ่อนที่เนาเมตตาให้จูแม่เนียนกูนะ บนหน้าบนไหนแม่ๆ ที่ให้แบบบืนเอ่ยนามถึงกับแม่เมมก็อันเนาธุรกิจเนาอันเนาเจริญเจริญเด้อ เนาค้าขายก็อันเนาร่ำร่ำรวยรวยเด้อ อันเจ้าพ่อวังทะลุ ที่หนุนนำที่ระบือลือสาเนา อันเนาบืนตำแหน่งลุงกอบก็อันเนาบืนตำแหน่งไวๆ อันปอเนาร่ำเนารวย ปอเนาบืนจูแม่หมู่ไห้หมู่อาเจียง ที่ตกทุกข์ได้ยากในบืนหนึ่งบารมีเนานี่ แม่ยุ้ยป้ากรกูนะเด้อ นี่คือที่รถผสมละซาเนา พี่ป้าจะดีไม่เยอะเนาะ สาธุ สาธุเด้อ แม่เฒ่าแม่เฒ่าเอ้ย นี่จุเตือพรอันเนา จุขอความเมตตาอันเนา จุเตือพรนังนุเฒ่ากงทะลุ นุเฒ่าตลาด นุเฒ่าพรหม นุเฒ่าบนหน้าบนใน มองทะหญิงทะตีเนาะ จูที่ห้าที่กวนเจ้าบ่จะเกิน อันจูหนุนนำพรเนา อันไอ้บุญไวๆ อันไอ้บุญว่างๆ เด้อ สาธุ สาธุเด้อ มีแสนมองเลย ไปบ่ดีบ่เยอะเนาะ ก็เลยสาธุ สาธุ ให้กับกวนเจ้านะเตือนลาเด้อ เฒ่ากงทะลุเด้อ สาธุ โอ้ ไปได้ไหม ได้ ให้นี่เฮ้ย สวัสดีนะคะ คุณแม่ผู้ใหญ่ใจบุญใจดีนะคะ วันนี้นะคะแม่แขพามาขอพรให้แม่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาช่องพลายลีซอแม่พังลำไยนะคะ ขอให้บุญหนุนนำนะคะ พระครูประกำปกปักรักษาและคุ้มครองเจ้าพ่อวังทะลุนะคะดลจิตดลใจนะคะ ขอให้ท่านที่เข้ามาเมตตาช่องพลายลีซอของเราประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นด้านธุรกิจ ด้านค้าขายนะคะหรือธุรกิจอะไรนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดี FC นะคะทำก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้เจริญก้าวไกลเลยนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยนะคะ คุณแม่ขาแม่แขก็พามาอัปเดตวันนี้นะคะ เพื่อพามาขอพรขอความเมตตาจากเจ้าพ่อนะคะ ที่ชาวสวยชาวกวยนับถือนะคะ มาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกท่านค่ะแม่แขมาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นี่เลยนะคะ บริเวณวังทะลุนะคะ มีศาลนะคะศาลเจ้าพ่อวังทะลุนะคะ แม่แขลงมาก็มีท่านในหมู่บ้านเรานะคะ เข้ามาไปเคารพนะคะ ไปขอพรเหมือนกันนะคะ เพราะว่าท่านจะประสิทธิ์ประสาทนะคะ ให้พรแก่เรานะคะ เป็นนะคะเป็นอะไรเนาะที่ว่าชาวสวยเขานับถือนะคะ เวลามีอะไรขึ้นมาเราก็จะมาขอพรขอความเมตตาจากท่านนะคะ นี่เป็นหลังเก่านะคะ แต่เขาก็ไม่รื้อนะคะ นี่ก็ชาวบ้านนะคะกับอบตนะคะทำให้นะคะ นี่ก็จะเป็นพระปู่ประกำนะคะ แม่แขพามาคารวะนะคะพามาคารวะขอพรจากปู่ประกำนะคะ ให้ดลจิตดลใจนะคะ ช่วยแม่ๆนะคะ ที่ท่านมีธุรกิจนะคะ ไม่ว่าธุรกิจไหนก็แล้วแต่นะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้เงินไหลกองทองไหลมานะคะ มีแขกเข้าร้านเยอะๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้เจ้าพ่อวังทะลุนะคะ จากเจ้าพ่อปู่ประกำนะคะ ไปหนุนนำดวงชีวิตดวงชะตาของแม่ๆที่เมตตาเรานะคะ กับสิ่งนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ชาวบ้านนะคะเคารพนับถือมากเลยนะคะ แม่แขก็เลยนำนะคะนำเพื่อมาขอพรขอความเมตตานะคะ จากเจ้าพ่อวังทะลุนะคะ กับเจ้าปู่ประกำนะคะ มาเซ่นไหว้ขอพรขอความเมตตาหนุนนำธุรกิจของแม่ๆนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวกวยที่นับถือนะคะ เจ้าปู่ประกำแห่งเจ้าช้างนะคะ สาธุสาธุนะคะ คุณพ่อคะขอให้คุณพ่อไปดลจิตดลใจนะคะ กับธุรกิจที่แม่ๆนะคะ เมตตาเข้ามานะคะ ขอให้ไปหนุนนำธุรกิจที่คุณแม่ทุกท่านทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านร้านอาหาร ไม่ว่าจะเป็นด้านน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่แม่ๆเข้ามาเมตตาช่องเรานะคะ ขอให้เจ้าพ่อวังทะลุนะคะ เจ้าปู่ประกำไปหนุนนำนะคะ ป้ากรลุงก๊อฟนะคะ ขอให้ลุงก๊อฟประสบกับความสุขความเจริญและตำแหน่งหน้าที่ที่ก้าวไกลนะคะ เจริญยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ ขอให้ได้ตำแหน่งไวๆนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านค่ะ แม่แขนะคะ นำทุกท่านนะคะ มาขอระวะคารวะปู่ประกำกับเจ้าพ่อวังทะลุนะคะ ขอพรขอความเมตตาหนุนนำดวงทุกๆแม่ที่เมตตาเข้ามานะคะ ขอบพระคุณแม่เพนนะคะ ขอให้แม่เพน แม่แป้ง แม่ออน แม่ยุ้ยนะคะ ป้ากรนะคะ แล้วก็แม่แม่มนะคะ แล้วก็ทุกแม่เลยนะคะ ที่แม่แขไม่ได้เอ่ยนามนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ จงประสบความสำเร็จในธุรกิจที่ทำและที่สร้างนะคะ ขอให้ปู่ประกำนะคะ เจ้าพ่อวังทะลุนะคะ แสดงอภินิหารนะคะ หนุนนำทุกๆท่านเลย ให้ประสบความสำเร็จโดยเร็วโดยไวนะคะ ขอให้ธุรกิจก้าวไกลยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สาธุเลยนะคะ สาธุเลยนะคะ เจ้าปู่ประกำแห่งชนชาวช้างนะคะ ที่เคารพนับถือนะคะ ขอให้ท่านหนุนนำดวงชีวิตทุกๆท่านเลยนะคะ ในวันนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ บารมีเจ้าพ่อวังทะลุ บารมีพระปู่ประกำแห่งเจ้าช้างนะคะ ที่รักษาชาวส่วยนะคะ ขอให้หนุนนำชีวิตของแม่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ สาธุนะคะ